ปัญหาเรื่องฟันห่างนะคะ อาจจะนำพาหลายๆคนให้มาพบหมอจัดฟันใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีอีกหลายๆคนเลยรู้สึกว่าก่อนหน้าที่จะมาจัดฟันฟันชิดดี แต่พอจัดฟันแล้วในระหว่างนั้นเกิดฟันห่างขึ้นมา หลายๆคนก็สงสัยว่ามันเกิดเพราะอะไร วันนี้หมอเจี๊ยบจะมาแชร์เรื่องนี้กันค่ะ บางคนนะคะ ฟันเคี้ยวนะคะ ห่างออกจากกรุ๊ปฟันหน้าไปนะคะ เนื่องด้วยเหตุผลการดึงฟันของคุณหมอ เนื่องจากว่าคนไข้อาจจะมีความผิดปกติของการสบฟัน หรือเทคนิคในการดึงฟันของคุณหมอท่านนั้นนะคะ และในบางคนในระหว่างที่เรามีการเปลี่ยนไซส์ลวด หรือว่ามีการเรียงฟันใหม่นะคะ ลวดที่เราใช้อาจจะเป็นลวดไซส์เล็กลง คุณหมออาจจะยังไม่สามารถใส่ chain เพื่อรวบฟันให้ชิดได้ ในระหว่างนั้นฟันอาจจะเคลื่อนขยับออกจากกันได้ค่ะ ในกรณีที่คนไข้นะคะ เป็นเคสถูกถอนฟันนะคะ โดยเฉพาะถูกถอนฟันกรามเล็กซี่ที่หนึ่งหลังซี่เขี้ยวไปนะคะ ใน visit ต่อไปเราอาจจะรู้สึกได้ว่าฟันเราโดยเฉพาะบริเวณฟันเขี้ยวอาจจะขยับห่างออกไปจากกรุ๊ปของฟันหน้าได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คนไข้ที่ขาดการรักษามานานนะคะ หรือว่าไม่ค่อยมาตรงตามนัด หรือว่าหายไปหลายๆเดือนเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาฟันห่างขึ้นได้ เนื่องจากประสิทธิภาพของยางที่ใช้ในการดึงฟันเสื่อมตัวลงนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ปัญหาฟันห่างในระหว่างจัดฟัน หมอไม่อยากให้คนไข้กังวลใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่หมอจัดฟันทุกคนสามารถจะจัดการได้ในตอนสุดท้ายหรือว่าตอนปิดเคสเสร็จแล้วเสมอนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอเจี๊ยบหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกค้างคาใจเกี่ยวกับเรื่องฟันห่างในระหว่างจัดฟันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ